สวัสดีพี่น้องสุขุมสุคนสุบอกสุบอดมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับช่องบ่าวโมสินเก่าสินเคยพี่น้อง มื้อนี้ก็บ่าวโมสิแกงเห็ดสู่พ่อแม่กินพี่น้อง มาเบิ่งกันเลยพี่น้อง ตำพริกบัด จักสิแซ่บหรือบ่แซ่บเลยพี่น้องเอ้ย แกงเห็ด โอ้ย
เห็ดปวกพี่น้อง
แกงเห็ดปวก
เต็มกระซามไปเลย ตอนนี้ผมกำลังตำหมากพริกอยู่ โอ้โธ่
เอาเห็ดลงเนี่ยบ่แม่น
หม้อฟดลวงๆ เลย
เอาเห็ดลงเลยบาด
น้ำคือน้อยแท้นี่
เอาลงเลย เอาเห็ดมันสิลาย
จ่องอยู่
สุดโตขีดเนาะ ภาษาเนาะ ถ้าเดี๋ยวเห็นอะไรส่งเอาบ่
ตอนนี้กำลังเอาเห็ดใส่หม้อพี่น้อง
เห็ดใส่หม้อบาดนี่
เห็ดหยัง
เห็ดละโงกพี่น้อง
เห็ดละโงก
เห็ดละโงก ถ่ายมันผดซะก่อน รอมันผดพี่น้องเอ้ย ถูลงให้เบิด
ถ่ายแล้วก็ส่งทาง WhatsApp ก็ได้ หมากพริกเพิ่น
หมากพริกกะ <laughs> เมี้ยนวางเมี้ยนมันก็หกขนาดพี่น้องเอ้ย
เฮือนครัว หม้อกำลังสิฟด
รอสักครู่ หม้อกำลังฟดเนาะ เจาะพี่น้องเอ้ย
เอาพริกลงไปแล้ว
ใส่พริกลงไปแล้วบัดนี้ ก็แต่ปลาแดกบาดนี่ ปลาร้าปลาแดก บ้านเฮาฮ้องปลาแดก ปลาโต้ หอมคักขนาดพี่น้อง ปลาแดก
น้ำลายไปจัก
บ่หลายดอก
อ่ะ มาม่อน สบายดีพี่น้อง
โอ้ย ใส่บ่หลายพี่น้อง
ยืน ยืน ไดมอนด์ เอามาเลยลง
เออ สบายดีพี่น้อง สามอน ถูไว้ ถูไว้
ถูซา ถูซา
ถูซาไว้ ถูซาไว้
ตอนนี้กำลังสิสุกแล้วพี่น้อง หม้อกำลังฟดเลย เกือบสิเสร็จสิ้นภารกิจแกงเห็ดในมื้อนี้ อาหารเช้า คือบ่ปิดฝาหม้อ
ใส่แป้งนัวลงไปแบบนี้
ผงชูรส
ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายเนาะ
สุกแล้วไปแล้ว
หลายบัด
ซิมมันดู
ใส่ตู้ลงไปพี่น้องเอ้ย
เพิ่มความหอม
เพิ่มความหอมเพิ่มความแซ่บเลยเนาะความหอมความแซ่บ
เดมอนเดมอนยางครับพี่
โอ้กำลังกินข้าว
นี่ ใส่ลงไปสิโลดพี่น้องเอ้ย
แกงเห็ดกว่าปะ
มันจังหอมค่ะใส่แล้วมันกลางเหมือนโลด ปิดก็บ่ได้พี่น้องเอ้ย เอาลงอีกให้มันหอม
ยางพี่เดมอน
นี่
สวัสดีพี่น้องเอ้ยมาสวัสดีพี่น้องเอ้ยโอ้ติบเข่าคล่องคออยากเข่าแห้งเลยมอไดมอนนี่ สวัสดีพี่น้องเอ้ยสวัสดีสวัสดีเอ้ยสวัสดี เฮ้ยโอ้โหเบิ่งกล้องโอ้โหนะ
ซีมเหรอพี่น้องวันนี้
มึงบอกว่าโอ้ไดมอน เรื่องโอ้ย
กลางบาดนี้
เกลือบ่ครบแดง
นัวใส่เลย
มึงบอกเคยได้ยินบ่ มึงบอกได้ยินเนาะ
อ๋อ เดี๋ยวเกลือใส่น้ำน้อยหนึ่งว่ามีรสชาตินะ เอาลงปรุง
ตอนนี้กำลังแกงเสร็จแล้วแล้วปรุงเลยปรุงเลยมันสุกแล้ว
ไปขับไปยังตู้เย็น
เออแล้วเลยพี่น้องมันบาดนี่
ซีมมือแล้วบ่
ซีมแล้วโว้ย
สบายดี
ซีมมาเข้ามาโลด
ตอนนี้ก็ได้แกงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เพิ่นกำลังสิกินย่อมา
ก็อวยมากเลย
บ่าวนิวก็มากินมื้อนี้
เอาเลย
สวัสดีค่ะพี่
สวัสดีป้าลุงเด้อมาเด้อกินแกงเห็ดเหมือนกันพี่น้อง
มีเฒ่าพ่อเนาะเฒ่าแม่
แซ่บเห็ดปวกสดๆร้อนๆพี่น้องแกง
มื้อนี้บ่าวโม่บ่นี้บ่าวโม่ได้ข้าวคั่วมื้อนี้แกงเห็ดให้พ่อให้แม่กิน
กำลังแกงแม่ใหม่ๆพี่น้องยังร้อนอยู่
แซ่บแซ่บประจักนี่มาเด้อกินน้ำกัน
เด้อพี่น้องเด้อ
วันนี้
อยู่ใกล้อยู่ไกลอยู่ต่างประเทศอยู่เมืองไทยมากินกันนะพี่น้องเด้อกินแกงเห็ดเห็ดปวก
เป็นอะไรนิวกินเลย
สดๆใหม่ๆ
สีส้มมึงดูรสชาติ
แซ่บ
แซ่บบ่รู้ว่าแนวใดหรือเค็ม
บ่าวโม่เพิ่นบ่เคยแกงจักเทื่อเนาะพี่น้องแต่แกงก็แซ่บอยู่ผ่านอยู่พี่น้อง
โอ้วันเคยแกง
บ่เราบ่เคยแกง
แกงเลย
แกงเลย
บ่เคยแกงเลย
พี่น้องไปสบายจะเขากล้องยังไง แซ่บพี่น้อง
เก่ามันก็คือนะในกันในว่าเลยเดี๋ยวเขาส่งน้ำรถ
ฟังครับบนิว
แซ่บ
ครับ
เม็ดเมียอะไรแม่
มาพี่
พี่พี่แม่พี่
นั่นน่ะ
ถูกรอบจังไหน
น้องไดมอนด์
ถูกปัญญาไปนะเมื่อปัญญาไปถูก
ยังอ่ะพี่
สุจ้าก่อนสุจ้า สุจ้างามๆสุจ้างาม
เอาขนมนี่
ถูกอีกถูกไหมถูกไหม
สุจ้าลูกสุจ้า
ถูก
น้องไดมอนด์
ได้ยังบัตรเนี่ย บัตรมันได้ยัง ไหน
สุจ้าก่อน
เบิ่งเพิ่นกินข้าว
บ่มีอยากกินน้ำนี้มันอยากน้ำบ่
ให้กินแล้ว
เออว่าจานมันอยากกินน้ำ
แซ่บบ่ที่
มันก็ว่าเป็นแน่ เป็นบ่อีเดือนน่ะ
ยกขึ้น
เสือ
ข้าวเหนียวแกงเห็ดยามเช้า
ยัง
แซ่บหลาย
ไปที่ไหนบ้าง ที่เขาไปยังไงนะ
แกงเห็ดปวกบ่
แมว
แกงเห็ดปวก
เฮ้ยแมวเฮ้ย
บ่าวนิวไปหาว่ะ บ่าวนิวบ่ได้ไปวานนี้
เฮ้ยแมวเฮ้ยเฮ้ยแมว
กับบ่าวที่เสือตบหมู
แมวเฮ้ย จะแมวกัด
คนดุ ดุนอน
นอนบ่พี่
บ่แม่นดุเฮ็ดเวียก
แมว
แซ่บบ่บ่าวนิว แกงเห็ดปวก
แกงเห็ดปวกเนาะแซ่บเพิ่นว่า
บ่ได้มาหามื้อนี้
มันบ่ได้ไปเลย
อันนี้เห็ดปวกตะวาน ใส่ตู้ไว้ เนื่องจากว่าบ่มีเวลาไป มันสวยแล้วพี่น้องไปพอดีเขาเอาเบิดแล้วปานนี้ ไปบ่ทันเขาเจ้า ผมสิชวนบ่าวนิวขึ้นโคกพอดีสวยก่อน เพิ่นมาแต่ยามเบ็ดกบมื้อเช้านี้เพิ่นมาสวยโพด เบิ่งบ่าวนิวกินเป็นตาสิบ่แซ่บแท้ค้างยานแหละสงสัยเพิ่นอิ่มนั่นแหละ อิ่มแล้วบ่
อิ่มแล้ว
อิ่มแล้วเพิ่นว่า
กินแล้วนี่ กินแล้ว แซ่บคำสุดท้ายแบบนี้ เอาเลย
มานี่ก็บ่เว้าหลายยายห่างพี่น้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้
มาฮอดนี่กะ ขอกล่าวสบายดีพี่น้องเบิดสุขสุคนพี่น้องครับ
ฝากกดไลค์กดติดตามช่องบ่าวโมเด้อพี่น้อง
ฝากกดไลค์กดติดตามช่องบ่าวโมเด้อพี่น้อง